เฮ้ยดูข้างในก่อน ดูข้างในซะก่อน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นก็ได้ ไม่คือ ไม่น่าเชื่อว่า ไม่ใช่หลวงปู่ มึงอย่าไปลบหลู่นะ อย่าลบหลู่นะ
ไม่ใช่หลวงปู่แน่นอน
ก้าวซ้ายไม่เป็นไรก้าวต่อไปไม่สบงแล้วมึง ทุกสิ่งทุกอย่าง FC เตรียมให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินทองความรักจาก FC เขาให้ไปมาหมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไปบีหมดทุกอย่างแล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือ
คือ
ของที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการโดนเล่นของใส่ก็จะรอดปลอดภัย ที่ผม อยู่กับผมมา ค่อนข้างคือจริง ๆ มันเป็นครุฑที่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ผมมา แต่ให้มา องค์หนึ่งสององค์ องค์หนึ่งนะครับ ผมก็มอบให้ไป จริงๆแต่ให้มาแค่ครุฑนะทองกูเลี่ยมเองนะกูลงทุนอยู่นะ
เป็นพญาครุฑ โอ้ ไม่น่าเชื่อ
เขาให้มาแค่ครุฑครับ แต่ทองผมเลี้ยงเองอยู่นะครับ
เดี๋ยวกูจะไม่ยื่นมาให้มึงครับ
มันเป็นหู ครับเป็นครุฑก็ช่วยเรื่องเดินทางนั่นแหละใครคิดร้ายก็สิ่งที่ร้ายก็จะกลับไปหาคนที่เขาคิด
โอเค
นั่นแหละนะครับ เอาเก็บไว้นะไป
โอเคสาธุขอบคุณครับ
เก็บไว้